เพื่อนๆค่ะวันนี้เล็กจะมารีวิวคุ๊กกี้แสนอร่อยนะคะยี่ห้อ Bake by Camper นะคะมี2รสนะคะเป็น butter cookie นะคะมี2รสคือรสคุ๊กกี้นะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์และแครนเบอรี่แล้วก็อันนี้จะเป็นรส coffee นะคะรสกาแฟนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอร่อยแค่ไหนเนาะ แพ็กเกจสวยงามมากบอกเลยทุกคนนะคะ น่ารักมากซื้อเป็นของขวัญนะคะโดยเฉพาะช่วงปีใหม่เนี่ยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะคะเรามาลองดูว่าอร่อยแค่ไหนแพ็กเกจดีมากนะคะแพ็คมาดีนะคะ สวยไม่อยากจะแกะเลยนะคะ ไม่อยากจะแกะเลยสวยงามนะ นี่นะคะ มีซีลตรงนี้ด้วยนะคะกันลม มาดูกันนะคะ นะคะ น่าจะมีเนื้อแคนเบอรี่ด้วยนะคะอันนี้ อร่อยมาก เข้าถึงนะคะเนยนม เข้มข้น หวานกำลังดีไม่หวานมาก อร่อยค่ะ อีกอันนึงนะคะ เป็นกาแฟค่ะ หอม บอกเลยนะหอมเนย กาแฟกลมกล่อมอร่อยมากทุกคน อร่อยทั้งสองรสชาตินะคะทุกคน บอกเลย อร่อยทั้งสองรสชาติ คนไหนที่อยากจะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะดีงามนะคะติดต่อนะคะแม่แหม่มป้าแหม่มเลยนะคะเดี๋ยวเล็กจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะว่าติดต่อได้ที่ไหนนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วขอ enjoy eating นิดนึงนะคะไม่เป็นไร ช่วงนี้ อร่อยมากบอกเลย